ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านกุดหัวช้างมีห้องสุขา 9 ห้อง แบ่งเป็นห้องสุขาหญิง 5 ห้อง ห้องสุขาชาย 4 ห้อง เรามีการปรับปรุงซ่อมแซมและ ดูแลรักษาให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และได้ปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐาน 5 ส.ดังต่อไปนี้ค่ะ
สอที่ 1 ค่ะ ห้องสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค เพราะโรงเรียนเรามีเวรประจำวันทำความสะอาดในทุกๆเช้า จึงทำให้พวกเราได้ใช้ห้องสุขาที่สะอาดในทุกๆวันค่ะ
สอที่สองครับ สะดวก ห้องสุขา โรงเรียนเรามีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งาน แบ่งเป็นห้องสุขะชาย ห้องสุขะหญิง ให้สะดวกและเพียงพอต่อการใช้บริการมากครับ
ค่ะสบาย ห้องสุขาโรงเรียนเราอยู่ใกล้อาคารเรียน มีทางเดินปูน เชื่อมต่อ ซึ่งสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ ปูนที่สะดวกสบายค่ะ
สุขลักษณะ ห้องสุขา โรงเรียนเรามีอ่างล้างมือ สบู่ล้างมือ และกระดาษเช็ดมือ ที่ทิ้งในถังขยะถูกสุขลักษณะครับ
สอที่ 5 สวยงามค่ะ บริเวณห้องสุขาของโรงเรียนเรา มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับตกแต่ง เพื่อให้มีกลิ่นหอมและให้มีความร่มรื่นค่ะ
โรงเรียนบ้านกุดหัวช้างของเรา ตระหนักถึงความสำคัญ 5 ส ทำให้พวกเรามีห้องสุขาที่สะอาดสะดวกสบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ไว้ใช้ในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้